ครับชมกันไปอีก1 EP ครับผม พามาเที่ยวมาชัวร์มาทัวร์กันครับ ในบริเวณวัดนะ นี่ครับ งดงามมาก ก็พามาทัวร์เนาะวันนี้พามาชมถือว่าก็เป็นอีกหนึ่งจุด unseen นะครับจุด unseen ของอำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีครับผม ด้วยเจดีย์ทอง พามาชมมุม สวยๆเลยนะ วิวด้วยวิวธรรมชาติ
อ๋อ เป็นอาจารย์ของพระพุทธเจ้า
ไปครับชมกันต่อครับพี่น้อง นี่บรรยากาศ รอบนอกก็ประมาณนี้ครับ มีวิวธรรมชาติล้อมรอบ ลองมาเที่ยวมาชมกันได้นะ บอกเลยว่างดงามมาก วัดนี้ นี่ครับ เป็นสถานที่ร่มรื่น ล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติและภูเขา อากาศดีครับ ให้ได้ชมรอบๆกันไป งดงามจริงๆครับ นี่คือ เป็นพระเจดีย์ทอง สถานที่ ปฏิบัติธรรม นี่ ก็สวยงามมากครับ รับชมกันไปต่อไปเรื่อยๆนะ บรรยากาศครับผมนี่ ก็ วัดนี้ต้องใช้ความสงบนิดนึงฮะ อาจจะ ใช้คำพูดเสียงดังไม่ค่อยได้นะ กับบรรยากาศครับผม ก็ วัดนี้ก็จะมี วิวภูเขาล้อมรอบไปด้วยภูเขา ครับผมภูเขาน้อยใหญ่ นี่เดี๋ยวผมจะ ซูมวิวให้ดูว่า มีภูเขาล้อมรอบด้วยภูเขาน้อยใหญ่ ถือว่า วิวสวยมากครับขึ้นมาบนนี้ก็ถือว่าอลังการ งานสร้างหรือเป็นอีกหนึ่งจุด unseen ของจังหวัดชลบุรีก็ว่าได้นะ การอยู่ในวัดก็ใช้ความสงบนิดนึงครับ นี่ฮะ ล้อมรอบไปด้วยวิวภูเขา มาแถบนี้ ดู วิวภูเขาล้อมรอบ
เอาไอ้นี่ วางได้ไหม มันแดงหน่อยมันจะว่า มันสวย ตรงไหนเห็นไหมเอาไอ้ไข่
เนี่ย ดูวิว
ได้
วิวสวยมาก
ยิ้มยิ้มดีทำดี
เนี่ยวิว
เออ
งดงามจริงครับผมดู
ยิ้มไง
นะครับผม รับชมกันต่อ เรา จะเดินทางกลับแล้วเนี่ย เดี๋ยวถ่ายวิว ที่บอกได้เลยว่าที่นี่วิวภูเขาล้อมรอบจริงๆครับผมอลังการไปด้วยเขาเล็กเขาน้อย มากมาย นี่นะวิวสวยมาก วิวดีมากครับ ไปครับเดี๋ยวเราเดินทาง ไปกันต่อครับผม นี่ฮะทีนี้ เราก็จะเดินทางกลับ ไป ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามนะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้การท่องเที่ยวก็ขอฝากกดติดตามมาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับ ก็ขอ ฝากช่องเล็กๆไว้อีกหนึ่งช่อง ช่องมิตรภาพทั่วไทยครับผม